สวัสดีครับพบกับช่องอ้ายบุ๋มน้องภา Channel วันนี้พบกับอ้ายบุ๋มอีกแล้วนะครับกับตัว Fortuner 2.4G ที่เรา ซื้อนะครับแล้วก็เพิ่งรับมาอย่าง ไม่ถึงเดือนแล้วก็ เราสัญญากันว่านะครับว่าเราจะ รีวิวให้ทุกคนนะครับที่ได้ดูช่องอ้ายบุ๋มน้องภาได้ดูนะครับว่า อะไรนะครับที่มันมีในรถคันนี้บ้างนะครับมีฟังก์ชันอะไรบ้างฟังก์ชันต่างๆมี อย่างไรนะครับเราก็จะรีวิวให้ดูไปทีละอย่างทีละอย่างเพราะว่า เราก็ไม่รู้นะครับไม่รู้รายละเอียดลึกๆเพราะว่าเราก็เพิ่งรับรถมาแล้วก็จะให้ทุกคนนะครับได้ดูได้ชมไปพร้อมๆกันเลย และวันนี้นะครับสิ่งที่อ้ายบุ๋มจะพามาดูก็คือตัว ยางอะไหล่นะครับเดี๋ยวเราดูตัว ยางปกติก่อนอันนี้คือยางปกติพร้อมตัวล้อแม็กนะเป็นล้อแม็กขอบ18นะที่ได้มากับตัว Fortuner 2.4G ตัวนี้ นี่ครับเป็นล้อแม็กลายก็โอเคนะครับสวยงาม พอดีกับตัวล้อเลยนะครอบกับซุ้มล้อ ได้สวยนะครับรุ่นนี้เป็น ขอบ18นะเป็นตัว 2.4 ถ้าเป็นพวก Legender นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นขอบ20นะครับแล้วก็มีแบบ สีดำตัดกึ่งเงาตัวนี้จะเป็นขอบ18แต่ว่าเราไม่ได้รีวิวตัวนี้สิ่งที่เราจะรีวิวคือล้ออะไหล่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวล้ออะไหล่ที่ติดกับตัวท้ายรถกันดีกว่า นี่ฮะเป็นตัวล้ออะไหล่ที่ติดกับตัวท้ายรถของเรานี่อยู่ใต้นี้นะ เป็นนะครับที่สำคัญที่ดีเลยก็คือ เป็นขอบ18พร้อมแม็กนะครับ เป็นแม็กตัวเดียวกับ ตัวที่ติดรถมาเลยก็คือเหมือนกับว่า รถคันนี้ ตัว 2.4G เนี่ยแถมล้อแม็กมาทั้งหมดเนี่ย5วงล้อนะจะอยู่ตรงนี้เลยนะเวลา เรามองดูท้ายรถอ่ะมันจะเห็นโผล่มานิดนึงนะครับ ยางอะไหล่นะครับลายเดียวกับตัวล้อรถเลยก็คือตัว Bridgestone นะ265นะครับ60 18ตัวนี้ นะครับมากับ ตัวยางอะไหล่นะครับติดอยู่ใต้ท้องรถเลย ย้ำอีกทีนะครับเป็นแม็กลายเดียวกับ ที่ติดกับตัวรถนะครับเป็นยางอะไหล่ดังนั้น ต้องระวังให้ดีครับตอนนี้ของอ้ายบุ๋มนะครับยังไม่มีตัวล็อกเลย แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปไหนช่วงนี้ เราทำแต่งานเลิกงานก็เข้าบ้านยังไม่ได้ไปต่างจังหวัดยังไม่ได้ไปเที่ยวอะไรแต่ว่าถ้าออกบ้านเมื่อไหร่ครับตั้งใจไว้ว่าจะไปซื้อตัวล็อกยางอะไหล่มาใส่ นี่เห็นไหม ครับเป็นแม็กเลยโอเคเลยตัวนี้ ก็ขนาดเซียวยังบอกว่าถ้าไม่อยากให้ตัว ล้อนะครับหายแนะนำถ้ากลัวนะครับเอาไปขายแล้วก็ หาล้อกระทะมาใส่แต่ไอ้บุ๋มบอกว่าโอ้มันไม่น่าขนาดนั้นนะครับถ้าเราดูแลมันดีๆนะครับก็หาซื้อเขาเรียกว่าตัวล็อกนะครับล้ออะไหล่ เดี๋ยวรอบหน้าไอ้บุ๋มจะลอง ไปซื้อนะครับแล้วก็ทำคลิปไปดูว่าของ ไอ้บุ๋มเนี่ยเป็นหน้าตายังไงตัวล็อกยางอะไหล่นะครับ วันนี้ก็เพิ่งล้างรถ เสร็จนะ ก็เลยมาทำรีวิวตัว ยางอะไหล่ให้ดูนะครับดู มุมไกลๆกันบ้างนี่ยางอะไหล่ เป็นล้อแม็กนะลายเดียวกับตัวรถนี่ลายนี้เลยนะครับ นี่รถเพิ่งล้างเสร็จ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเรา มารีวิวให้ดูกันต่อนะครับว่า บางสิ่งบางอย่างเราขับทุกวันเนี่ยก็ยังใช้ไม่เป็นใช้ไม่หมดเลย ถ้าเราพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกับช่องไอ้บุ๋มน้องภา Channel ฝากเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์นะครับกดติดตามช่องของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ